สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องระบบการตลาดสินค้าเกษตรนะคะ ซึ่งเราจะต้องมาทำความเข้าใจในส่วนของความหมายของระบบการตลาดสินค้าเกษตรกันก่อน นะคะ ความหมายของระบบการตลาดสินค้าเกษตร หมายถึง ความสัมพันธ์ของกิจกรรม ในกระบวนการตลาดสินค้าเกษตรของสินค้าเกษตรชนิดนั้นๆ ที่มีการดำเนินการต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายสินค้าและบริการจากจุดเริ่มต้นของการผลิตตั้งแต่ในฟาร์ม จนสินค้าถึงมือผู้บริโภคคนสุดท้าย ซึ่งกิจกรรมที่เรากล่าวถึงนี้ได้แก่กิจกรรมของการขนส่ง การเก็บรักษา การแปรรูป การจัดชั้นคุณภาพสินค้า การประกันภัยความเสี่ยง และการสื่อสารข้อมูลข่าวสารการตลาดต่างๆ ที่ทำให้การดำเนินงานในระบบการตลาดสินค้าเกษตร สามารถดำเนินไปได้อย่างสัมพันธ์ เกี่ยวเนื่องกันและมีประสิทธิภาพ ในฝั่งของผู้บริโภคก็ได้รับการตอบสนองความต้องการ ในขณะที่ผู้ผลิตและผู้ทำหน้าที่ทางการตลาด ก็มีความพึงพอใจในผลตอบแทนที่ได้รับด้วย คราวนี้เรามาดูกันถึงองค์ประกอบของระบบการตลาดสินค้าเกษตรนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยเกษตรกรผู้ผลิตสินค้าเกษตร ตลาด ผู้ทำหน้าที่ทางการตลาด ทั้งนี้นะคะ เกษตรกรคือจุดเริ่มต้นของระบบการตลาดสินค้าเกษตร ซึ่งการที่เราจะมีสินค้าเกษตรที่จะนำมาซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนมือกันเนี่ย ย่อมเกิดจากการผลิตของเกษตรกรทั้งนั้นนะคะ สำหรับองค์ประกอบที่สองก็คือตลาด ในทางเศรษฐศาสตร์แล้ว ตลาดหมายถึงกิจกรรม ตกลงซื้อขาย สินค้าและบริการ รวมทั้งปัจจัยการผลิตต่างๆ โดยในการทำกิจกรรมการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันนั้น ผู้ซื้อและผู้ขายอาจจะไม่ได้พบกันเลย แต่ก็สามารถติดต่อกันได้ หรือมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะคะ ทำให้ตลาดที่เรากล่าวถึงนี้อาจจะมีหรือไม่มีสถานที่ก็ได้ ดังนั้นถ้าเรากลับมาในส่วนของตลาดสินค้าเกษตร มันจึงหมายถึงแหล่งซื้อขายสินค้าที่เกษตรกร สามารถเข้ามาซื้อขายสินค้าเกษตรที่ผลิตขึ้น โดยจะดำเนินการผ่านหรือไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ผู้ที่ทำหน้าที่การตลาดก็ได้ และผู้ซื้อหรือผู้ขายอาจจะพบหรือไม่ได้พบกันก็ได้ และจะมีหรือไม่มีสถานที่ก็ได้ และในองค์ประกอบที่สามค่ะ ผู้ที่ทำหน้าที่ทางการตลาด ผู้ที่ทำหน้าที่ทางการตลาดคือใคร ในกรณีของประเทศไทย ผู้ทำหน้าที่ทางการตลาดมักจะเรียกกันว่าคนกลางทางการตลาด ซึ่งหมายถึงบุคคลหรือสถาบันที่มีความชำนาญเฉพาะในการทำหน้าที่ทางการตลาด ระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภค เพื่อก่อให้เกิดความพึงพอใจแก่ผู้บริโภค โดยคนการทางการตลาดนี้จะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยน นั่นหมายถึงกิจกรรมการซื้อและการขาย ทำหน้าที่ทางกายภาพ เช่นกิจกรรมของการแปรรูป การเก็บรักษา การขนส่ง และยังทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวก เช่นการจัดชั้นคุณภาพสินค้า การอำนวยความสะดวกทางด้านการเงิน การเสี่ยงภัย และข้อมูลข่าวสารการตลาดด้วย ดังนั้นจากที่เรากล่าวมาเนี่ย เมื่อเราเข้าใจถึงองค์ประกอบต่างๆของ เอ่อระบบการตลาดสินค้าเกษตรแล้ว ประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งคือเราต้องเข้าใจถึงความเชื่อมโยงในการทำงานขององค์ประกอบทั้งสามนี้ด้วย ซึ่งผลสำเร็จของความเชื่อมโยงในการทำงานขององค์ประกอบ คือการสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้บริโภคนั่นเอง กล่าวโดยสรุปนะคะ ระบบการตลาดสินค้าเกษตร คือความสัมพันธ์ของกิจกรรมในกระบวนการตลาดสินค้าเกษตร ของสินค้าเกษตรชนิดนั้นๆ ที่มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายสินค้าจากจุดบริการจาก จุดเริ่มต้นของการผลิตจนถึงผู้บริโภคคนสุดท้าย ส่วนองค์ประกอบของระบบการตลาดสินค้าเกษตรประกอบไปด้วย สาม องค์ประกอบ ก็คือเกษตรกร ตลาด และผู้ผู้ที่ทำหน้าที่ทางการตลาด